ทุกคนจ๋าอุ้ย หัว ทอดน้ำมันหลายๆเงี้ยกรอบหัวอย่างกรอบเลย อืมเป็นไง อืมอย่างอร่อยเลยนายเอ้ย
มือเนาะ
เก๊กินข้าว อ้อมเจ๊เอาผ้านั้นลงก่อนมากินข้าวก่อน กดจื้นเก๊มาเลย อืมปลาทูอย่างอร่อย อืม
อะไรมาไข่มันไหม
มึงไม่กินนี่
กิน
อ้าวกินมึงจะกินมันถามหน้าทำไมล่ะ
ไข่ไม่เอา
อันนี้
มันได้ตัวไข่พอดี
โชคดีเนาะ อ่ะ ลองคนลองคนตัวเมียนมา โอ้ไข่ถูกตัวนี่
นี่
ตาดูลูกซูมใกล้ๆซูมใกล้ๆเลยเนาะโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เอากระดาษ
แล้วก็ดาดมาลูก ใส่ก้าง ยังอร่อยเลย เนี่ยดูดูตรงนู้นเดี๋ยวเขากินน่ะอร่อยเนาะเห็นไหมน่ะอร่อยไหมน่ะ เขาก็ยำ
โอ้ยไม่มีไข่เลย
เอาไม่มีนี่ตัวนั้น
โชคไม่ดี
เอ้ ย
อ่า ไม่หมานใช่แหละมึง มากินข้าวหนู เออ ปลาทูอร่อย
ไปดูไข่
อันนั้นไม่ไม่ใช่ไข่ละมั้ง โอ้โหอย่างอร่อยเลย แหลม แหลม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มันต้องแกะเลยแล้วก็ขยำเข่าน่ะ กินเข่าก็ปลาทูมันก็รอดมันก็ต้องล่ำมือแล้ววะ ใครก็เคยกินช้อน อืม นี่เจ้าของแซ่บของนัวนะบ้านเราเนี่ย หมายถึงเมืองไทยนะ คนดูอยู่ต่างประเทศก็กินเผื่อเด้อเอ็นดู ก็อุ้ย อยู่ต่างประเทศได้กินปลาทูเดี๋ยวนี้ไม่อดเลยเนาะ ไม่อดแล้ว อืมอืม แหลมบะมาก อืม เห็นไหม อย่างไร
แค่นี้แหละก็ตั้งนาน
โอเค อืม อืม อืมอร่อย เห็นนี่มันยังอวบอยู่นะเนี่ย อืมคงไม่อวบเลย
เป็นบาง
ไม่รักษาหนากูเลย อืม